สวัสดีครับ ก็มาเจอผมนะครับกับ HITMAN BLOODMONEY นะครับผม วันนี้เนี่ยก็จะพาทุกท่านเนี่ยมาเล่น Hitman ต่อเช่นเคยนะครับไป เรียบร้อยนะครับ ตายเป็นศพไปเลย
Hello, 47.
ผมจะขอข้าม
The American Secretary of the Interior is being targeted for assassination at today's Mardi Gras parade.
เขาเรียกว่าอะไรนะ ฉากไปนะ นี่
We're not sure who's behind the hit, but our client wants you to prevent it by taking out the would-be assassins. There are three. The leader is Mark Pariah Jr.
เดี๋ยวเราจะซื้อของซะ
His associates are Raymond Kolinsky and Angelina Mason.
หน่อย นี่แน่
Kolinsky's a former world-class biathlete, so he's probably the trigger man.
อัปเกรด ของเรือ อะดรีนาลีนนะ นี่ชุดเกราะ
Mason is probably just recon and support.
ไป เราต้องฆ่าตัวตลก 2-3 คนนะครับ ใส่ชุดไก่ด้วย นี่มันงานฮาโลวีนหรือเปล่าเนี่ย ใส่ชุดไก่นะครับ กระตักกระตักตัก <laughs> ใส่ชุดเป็ดนะฮะ นี่ครับ เป้าหมายของเรา เราก็นั่งสั่งอาหารเนียนๆรอนะครับ มองแล้วเป้าหมายเรา ใครจะเป็นเหยื่อรายต่อไป ทำไมต้องใส่ชุดนี้ด้วยวะ ตลกชิบเป๋งเลย แหม มีอะไรบางอย่าง โอ้โห ใช้เท้าเขี่ยไม่เนียนเลย นี่ครับ แกสั่งเมนูอยู่ ลุก ละ
Follow that briefcase, 47. It's the only lead we've got.
ตามกระเป๋าไป คนที่17 มันคือเบาะแสเดียวที่เรามีนะครับ แต่เราจะยังไม่ตามนะครับผม เราจะยังไม่ตาม แม้ว่ามันจะต้องให้ตามก็ตามทีนะครับ เราจะไปกำจัดพวกนี้ก่อนนะ ไงน้อง นี่ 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 เรียบร้อยนะครับ เขาใส่ชุดเป็ด เราก็ต้องใส่ชุดเป็ดนะครับ จะได้กลมกลืน เห็นไหมฮะ นี่ โอ้โห อุบาทมาก โห นอนหลับไม่รู้เรื่องเลยนะ ไงจ้าที่รัก งั้นก็นอนหลับไปเต็มที่นะครับ นี่ นอนหลับไปตลอดเลยแล้วกัน <laughs> ฉีดยาไซลิงนะ ตายแน่นอน ไหน มีห้องไหนให้ต้องให้เราไปถล่มอีกไหม ไม่มีแล้วนะครับ ไป โอ้โห จูบไม่อายฟ้าดินเลยนะ แน่ครับ จำไว้นะครับ เยาวชนอย่าทำแบบนี้นะฮะ อับอาย ฟ้าดินบ้าง ไอ้นี่ก็หลับ อีกแล้วนะ นี่แน่เรียบร้อย ไป เอาศพมาเก็บนะครับ นี่นะครับ จะทำอะไรต้องทำในห้องให้เรียบร้อยนะครับ <laughs> โอ้ย ไม่ใช่ละ เกมนี้สังหารโหดมากนะ อ้าวเฮ้ย เก็บศพ เก็บศพ ไปเร็ว ไม่มีใครรู้นะครับไป เคลียร์ชั้น2แล้วนะครับไปเลย เจ้าของร้านจะรู้ไหมเนี่ยว่ามีคนตายในห้องเนี่ย คิดว่าเป็นทิปแล้วกันนะไป
This is one of the most important elections of our lifetime.
กระเป๋าสีแดงเข้าไปใน ตอกแล้วนะครับไปเร็วตามมันไปตามมันไป ตอกนี้ใช่ไหมไป
I was your congressman for 16 years, your senator for 12.
มันเข้าไปแล้ว
I've been proud to serve the president as Secretary of the Interior
นี่แน่เรียบร้อย
4 years.
ไปไหน
And still I
ไปไหน เอาไปไหนพยานเป็นพยานแล้วไปไม่ได้
will be my vote to re-elect
นี่แน่เป็นพยานแล้วไปไหนไม่ได้ทั้งนั้น ไม่มีใครเห็นใช่ไหมดี ชุดไก่นะไป
Afraid of scientific research. Who's afraid of scientific research?
เรียบร้อยเป้าหมายแรกตายแล้วนะครับ
If we slow our cloning programs, we're only going to lose our technology lead over our rivals.
เขาเรียกว่าเก็บอย่างรวดเร็วนะครับ ไปยก
Taxes and healthcare and the environment and security and Medicare and welfare, and the list goes on and on.
เรียบร้อยเป้าหมายแรกนะครับผม
Who are you going to trust? Who can you trust? My friends, I know one man you can't trust,
ไปเลย
Frank Organ.
แล้วก็ไปไหนต่อวะ มีการหาเสียงนะครับ <coughs> มีการหาเสียง สวัสดีครับคุณตำรวจนี่แน่ได้เวลา ดวงขาดแล้วครับคุณตำรวจ ไม่มีใครมาใช่ไหมเดี๋ยวรีบเก็บศพก่อน ชิบหายมันรู้แล้วมันมาแล้วมันมาแล้วเพลงแบบนี้แสดงว่ามันรู้นะครับชิบหายแล้วไปทางไหนไม่ได้ แน่ มีตำรวจมาเพียบเลยวะ หนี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  แน่หนีนะครับ ตามคนถือกระเป๋ามานะครับ ไป เนียนๆนะครับเนียนๆไป เขาไม่ตามคนถือกระเป๋าแล้วก็ตามมานะครับ คนนี้นี่เองนะครับ หวังว่าจะไม่มีอะไรผิดปกตินะ เนี่ยต้องอยู่ในฝูงชนนะ ไปเลย นี่นะครับเดินตามครับเดินตามมันนะ ไม่ต้องมองครับไม่ต้องมอง <laughs> ใส่ชุดนกเดินนะเรียบร้อยเข้าไปแล้วนะครับ มาเข้าไปในตอกแล้วนี่เอง เปิดฝารอไว้เลยนะครับ ดูเหมือนจะมีคนดวงขาดอีกแล้วนะ มองทำไมแล้ว แหมมองอย่างนี้ต้องโดนนะ ฉีดอะดรีนาลิน เรียบร้อย นี่นะครับ เก็บเลย เก็บศพเก็บศพก่อน ก่อนมีใครเจออีก อ้าว มีคนเจอศพแล้วนะครับ ไป สูบบุหรี่นะครับ เขาสูบบุหรี่ นี่แน่เอ้ย ชิบหาย ชิบหาย มัน โอ้ย นึกว่าตายนะครับ ยิงหัวนั่นนี่ เฮ้ย วันวางกระเป๋าสูตรแล้ว ไปเร็ว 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 เก็บเป้าหมายนะครับ เรียบร้อย เปลี่ยนสูตร เป้าหมายอยู่ในห้อง เรียบร้อยนะครับ ว่าไงเพื่อน คนนี้ก็เป็นเป้าหมายนะครับ ต้องจัดการ เป่าหัว <laughs> ขนนกปิวนะครับ เป่าหัวเลย นี่นะ เรียบร้อย ตายหมด นี่ เก็บเป้นะครับ Diamond Bill Press ไหนๆก็ไหนๆนะครับ เราจะฌาปนกิจศพให้หน่อยแล้วกัน ก็คือภารกิจนี้จะมีการสังหารประธานาธิบดีนะ เราก็มาขัดขวางนะครับ มีคนมาหาเสียงเลือกตั้งอะไรเงี้ยแหละ ไม่เป็นไร ไป เนี่ย เปลี่ยนสูตร เปลี่ยนสูตร จะได้ไม่สงสัยนะ นี่แน่ ไป หลับไปสบายนะเพื่อน ถล่มองค์กรครับ เละ ต่อไปนะครับ เราก็ต้องไปที่บาร์ที่นี่ให้ได้ ไปบาร์เข้าบาร์ก่อน เรียบร้อย เป่าหัวไอ้คนหนึ่งแล้วนะครับ ต้องทำลายพยานนะ นี่แน่ เรียบร้อยนะครับ พอเราจะปีนขึ้นไปนะครับ ต้องทำลายหลักฐานก่อน ปีนขึ้นไปยังไงเนี่ย อ้าว ปกติปีนได้ไม่ใช่เหรอ อ้าว เฮ้ย ชีพหายละ ผิดแผนนี่หว่า อ่ะ เปลี่ยนสูตรเป็นชุดตำรวจแล้วกัน ไป ไม่มีใครรู้อะไรเลยนะครับ ต้องไป เฮ้ย ออกมาแล้ว อยู่ที่บลูบาร์นี่เอง ไปที่บลูบาร์เร็ว นี่ปลอมเป็นตำรวจนะครับ เนี่ยเป้าหมายของเรา บลูบาร์ ไปเลย ไปเลย เข้ามาในบาร์แล้วนะครับ คนเพียบเลยว่ะ ไงเชฟ นี่แน่เชฟ เก็บศพเชฟก่อนครับ นี่เอาใส่ตู้แช่แข็งให้นะครับ ทำมัมมี่แบบใหม่ <laughs> เลือดนองเลยครับ โอ้โห เอามีดมา เดี๋ยวต้องใช้ จะขึ้นชั้น2ยังไงวะเนี่ย โอ้โห เต้นกันนัวเนีย เอาอีกละ มีคนจีบกันอีกละ มีคนจูบกันก็ต้องยิงทิ้งนะ นี่เป็นพยานนะ เดี๋ยวจะมีใครเป็นพยานไม่ได้นะครับ เรียบร้อย พลิกล็อกสิ เราก็รอนะครับ รอเป้าหมายมา เฮ้ย เป้าหมายมาแล้ว ชิบหาย เก็บ เป้าหมายเข้ามานะครับ ยาพิษอยู่ไหน Kitchen knife นี่แหละ ตาย ตาย นี่แน่ แทงข้างหลังเลยนะครับ นี่แน่ แทง แทง จะลอบสังหาร ท่านประธานาธิบดีนะครับ เรียบร้อย มันไม่เกิดขึ้นหรอกครับ Desert Eagle ขว้างทิ้งนะ เราไม่ใช้ ปลอดภัยนะครับ นี่ บ๊ายบาย แล้วเราก็ได้หนีพร้อมเพชรนะฮะ เรารวยเลยนะครับ ฆ่าปุ๊บรวยปั๊บ สุดยอด ไม่มีใครรู้นะครับ ทางออกมีไหนวะ Exit ทางนี้ ไป หมดไปอีกภารกิจนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ